สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้มาที่ ซี จี ไอ Motor พี่น้อง อ่ะรถเล็ก รถเล็กเล็กแต่พริกขี้หนู Liugong พี่น้อง Liugong L I U G O N G Liugong รถขุดขนาด รหัสของเขาก็คือ เก้าศูนย์สามห้า F Z T S นะครับ รถขุดขนาดสามตันแปดนะครับ โอ้ถือว่า ตัวนี้ตัวท็อปนะครับตัวท็อป ตู้แอร์ แล้วก็ ปุ่มสตาร์ทนี่คือ มีสวิตช์สตาร์ทนะครับนะ สตาร์ทก็ กดเลยครับนะสามารถกดได้เลยนะครับ แล้วก็วาล์วสลับ control ก็มีให้ครับนะ จะขับแบบแบบ ค่ายไหนก็สลับได้ครับนะ แอร์ก็เย็นครับฮีตเตอร์เราเอาออกแล้วพี่น้องเพราะว่าเมืองไทย เมืองร้อนนะครับเราใช้ ความเย็นอย่างเดียวเลย นะครับ ก็มีใบมีดนะครับใบมีดดัน อ่าแล้วก็มีสายแยกนะครับสายแยกหรือว่าไปปิ้งนะมีให้นะครับ ตัวนี้ เหมาะสำหรับวางท่อครับนะ คือหรือว่าจะปลูกบ้านขุดเสา ขุด ตอหม้อ นะครับ หรือว่าจะเอาไปขุดตอยางนะครับปลูกยางพาราก็ได้นะครับทำสวนทุเรียนได้หมดนักเกษตร ได้หมดครับโอ้หลอดไฟ แอล อี ดี ซะด้วยครับนะ นี่ครับเปิดหลอดไฟ แอล อี ดี ใบแท็กก็ ใบแท็กประมาณสามสิบนะครับนะ บุ้งกีหนึ่งไอศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งน้องศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งลูกบาศก์เมตรนะครับนี่ ดูแลโดย ซี จี ไอ Motor ครับนะ ซี จี ไอ Motor ท่านใดสนใจก็ สอบถามได้ครับนะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง แปด หก หนึ่ง แปด แปด นะครับเรา มีรถให้ท่านไม่ว่าจะเป็น อ่า เก้าศูนย์สามห้า F Z T S นะครับตัวนี้ก็สามตันแปดหรือว่า อ่าจะใหญ่กว่านี้มีหกตันแล้วก็ แปดตันก็มีนะครับเรามีให้หรือว่าจะใหญ่ๆครับนะ อ่าส่วน ถามว่าค่าตัวเท่าไหร่ครับนะสำหรับตัว เก้าศูนย์สามห้า F Z T S นี่ ตัวนี้ถ้าสดๆนะน้อง สดๆก็ล้านนิดๆนะครับหรือว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นครับนะ ถามว่าดาว ดาวยังไงนะครับ ดาวผ่อนยังไง นะครับรถเล็ก ตัวนี้ดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็ได้พี่น้องศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็ได้ครับนะ แต่ ขึ้นอยู่กับเครดิตแต่ละท่านนะครับ เป็น ถามว่าผมรีวิวอยู่ที่ไหนตอนนี้อยู่ที่อำเภอ บางปะอินครับอยุธยานะครับเป็นศูนย์ใหญ่ หรือว่าสำนักงานใหญ่ครับนะ สำหรับ LIUGONG นะครับ ก็ถ้ารถเล็กก็ ซี จี ไอ Motor ครับนะ เป็นคนดูแลจัดจำหน่าย จุดเด่นจุดเด่นตัวนี้ แอร์จะเย็นและแอร์แรงครับนะตัดฮีตเตอร์ออกแล้วก็ สวิตช์สตาร์ทนี่นะครับแบบกดเอาเลยครับนะไม่ต้องใช้กุญแจนะครับนะ หลอดไฟ แอล อี ดี แล้วก็ arm นะครับ arm เราจะ ยาวครับนะ ยาว ตรงปลาย arm นะน้อง ปลาย arm ตรงมุงกีนี่จะยาวครับนะ ตัวนี้นี่หนึ่งหนึ่ง จุดสี่ห้าเมตรนะครับนะโอ้เกือบเมตรครึ่งนะครับ อ่า ส่วนท่านที่มีเงินดาวนะครับอาจจะดาว ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่หรือว่าจะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ได้ขึ้นอยู่กับเครดิตนะครับ สนใจ ซี จี ไอ นะครับ มอเตอร์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง แปด หก หนึ่ง แปด แปด นะครับ อ่าเรามีสาขาถึง สามสิบสี่ สาขาทั่วประเทศนะครับ ส่วนการ พี เอ็ม พี เอ็ม ก็ สามพัน ชั่วโมงพี่น้องการเปลี่ยนถ่ายของเหลวหรือว่า ดูแลครับทุกๆห้าร้อยชั่วโมงเปลี่ยนน้ำมันตัวเดินน้ำมันเครื่องนะครับ เช็คระบบให้ถ้ามีปัญหา หรือว่า เราวารันตีนะครับ สี่พัน รับประกันนี่ สี่พัน ชั่วโมงครับหรือว่า ยี่สิบสี่ เดือนหรือว่าสองปีครับนะ ก็ถือว่าเล็กพริกขี้หนูนะพี่น้อง roller สี่ carrier หนึ่งนะครับ ชุดเล็กๆเครื่องยนต์ก็ใช้เครื่องยนต์ยันมาครับนะ บางท่านถามเอ๊ะใช้เครื่องยนต์อะไร เครื่องยนต์ยันมาครับนะ ยันมาสามสูบ สามสูบ เป็นยันมา สาม ที เอ็น วี แปดแปด นะครับตัวนี้ก็ รีดมาได้ถึง ยี่สิบ เก้า พลังม้าครับนะหมายถึงว่า capacity นะ สูงสุดถ้าต่ำสุดก็ อ่ายี่สิบเก้าครับนะยี่สิบเก้า สามสิบนี่ตอนนี้อ่า ถามว่ามาจากไหน <laughs> เดินทางมาจากแดนแผ่นดินใหญ่ครับนะสำหรับ LIUGONG นะครับ เก้าศูนย์สามห้า F Z T S นะครับ นี่จุดเด่นของเขา ก็ ท่านใดที่มองหารถเล็กนะครับ ทั่วประเทศเอาไปใช้ในสวน ทุเรียนสวนเกษตรต่างๆหรือว่าไปรับจ้างทั่วไปครับนะ ก็ เป็น รถขุดอีกค่ายหนึ่งที่น่าสนใจครับ LIUGONG ดูสีสันสีเหลือง อ่า เครื่องยนต์ ดูนิ่งดีครับนะยันมา รถเล็กก็ต้องยกให้เขาแล้วครับสำหรับเครื่องยนต์ยันมาครับนะนี่ เดี๋ยวจะ เปิดให้ดูครับนะ เดี๋ยว จะเปิดเครื่องให้ดู และห้องเก๋งว่าเป็นยังไงครับนะ อ่ะเดี๋ยวดูหน้าจอครับนี่ โอ้ห้องเก๋งนี่กระทัดรัดดีครับนะ เอาปุ่มสตาร์ทให้น้องดู ปุ่มสตาร์ทพิเศษนี่ครับตรงนี้เลย เห็นนะตรงกลมๆสตาร์ทได้เลยครับนะ กดสตาร์ทเลย แล้วก็โอ้แถม ถังดับเพลิงด้วยครับนะนี่ ถือว่าดีครับ เครื่องจักรหนักต้องมีนะน้องต้องมีจะเก่าใหม่ก็ต้องมีครับ เครื่องเสียงอยู่ตรงนี้นะครับ ลูกเล่นอยู่ตรงนี้แหละครับนะ นี่ speaker Liugong นี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียบที่เสียบ ยู เอส บี อยู่นั่นเลย เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้หมดครับ ที่ชาร์จมือถือ นะ นี่ครับแล้วก็ นี่ตัวตัดนะครับ เบาะ นี่เบาะ โอ้อย่างดีเลยน้องนี่ อ่ากว้างครับกว้างนะครับ ร่องแอร์อยู่ตรงนี้ช่องแอร์แล้วก็ที่วางแก้วอยู่ตรงนี้ครับนะ ที่วางแก้ว ใช้ได้เลย ก็ รอดีครับข้างในรอดี สำหรับ Liugong ครับ รถใหญ่ๆก็มีรถเล็กก็สุดยอดครับนะ แอร์เย็นมากอ่ะ อึ๊บ ตรงนี้ก็เป็นที่ ชุด control นะครับ เดินหน้าถอยหลังจะเหยียบใช้เท้าก็ได้ครับนะ แล้วก็ ขับอยู่ตรงนี้ครับนะ ชุดควบคุมอ่ะ โดยรวมถือว่า มาดูเครื่องยนต์ยันมาครับนะ ดูการวางเครื่องก่อน นี่ครับสดมาก กรองอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็กรองดักน้ำ อ่า พี เอ็ม ก็ง่ายครับนะง่าย ง่ายครับโอ้นี่เปิดอีกมุมหนึ่ง ชุด เอ เอยันมาสามสูบครับ โอ้ รอครับรอ ค่าตัวไม่แรงด้วยครับค่าตัวไม่แรง นี่ชุด ชุดรอเย็นครับชุดรอเย็นแล้วก็ชุดแอร์อยู่ตรงนี้ เนี่ยหม้อน้ำครับดูหม้อน้ำก่อน นี่ครับหม้อน้ำเล็กๆโอ้ไม่เล็กนะน้องแล้วก็ ชุดแอร์ครับนะ แล้วก็หล่อเย็นไฮดรอลิกอยู่นี่หมดเลย นะครับเอาดูดูเทเขานะ โอ้ อย่างเท่ครับนะ คือการคือการซ่อมบำรุงนะจะง่ายครับมันง่าย อ่าสมมติว่าเราจะ อ่าเปลี่ยนสายหรือว่าเปลี่ยนไฮดรอลิกครับนะก็ง่าย นะครับ เราจะเปลี่ยนของเหลวก็ง่ายครับนะ รหัสของเขาพี่น้องนี่ครับ นะครับ ถือว่า ถือว่าออกแบบได้ดีครับแล้วก็ รู้สึกว่าเมืองไทยก็จะมีเยอะนะรุ่นเล็กนี่โซนบุรีรัมย์ก็จะมีใช้เหมือนกันครับนะมีใช้เหมือนกัน สนใจ โอ้ลืมให้ดูช่วงล่างหน่อย นี่ครับ นี่นะ โอ้เฟรมนี่ ตรงนี้ก็เสริมนะ ตรงล้อนำนี่เสริมครับนะ นี่เสริมเหล็กด้วย แต่เป็นเหล็กแผ่น โอ้แข็งแกร่งน้องแข็งแกร่ง เขียนว่า โอ้นี่ผลิตสองพันยี่สิบห้านะ สามพันแปด สาม สามพันแปดร้อยหกสิบกิโลกรัม <laughs> สามตันแปดครับอ่ะ ตรงนี้ก็หักมุมได้พี่น้องหักมุมได้ โอ้ สนใจเรามีให้ ให้เยอะครับนะให้พี่น้องได้เลือกใช้ หรือว่าเอาไปใช้หลายคันเลย ชอบก็จัดไปครับ ส่วนเบอร์โทรได้พี่น้องสนใจก็ ทักมาได้ครับนะ หรือว่ามาลองรถได้ที่ อำเภอ บางปะอินนะครับอยุธยา ซี จี ไอ Motor ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง แปด แปด ครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเรามีสต็อกเยอะไหม นี่พี่น้อง ไม่ใช่น้อยนะครับ เต็มไปหมดเลย รอๆทั้งนั้นครับเล็กพริกขี้หนู เล็กๆกระเป๋าตุงครับนะนี่ เยอะแยะเลย พร้อมส่งน้องพร้อมส่ง มีเงินน้อยก็ดาวน้อยได้ครับไม่มีก็คุยกันได้ <laughs> โอ้อย่าลืมว่าดอกเบี้ยดอกนี่ อ่าดอกเบี้ยก็อยู่ประมาณ อ่าเริ่มต้นที่ สองจุดห้า ครับนะดอกเบี้ยถือว่าไม่แพงครับนะ แล้วก็ผ่อนได้ถึงหกสิบ เดือนนะครับหรือว่าห้าปี นี่ครับ เข้ามาเยอะเลยนะครับ อ่าตรงนี้สี่ สี่ ห้า โอ้ น่าจะเกือบยี่สิบคันนะพี่น้องงั้นก็มาดูมาชมได้นะครับ ท่านใดที่ต้องการรถเล็กนะ ถามว่า ล้านนิดๆคุ้มไหมโอ้ก็คุ้มนะพี่น้อง นะครับ ใช้ยาวไปเลย ใช้ไป รถใหม่เนี่ยครับรถเล็กนี้ใช้ไปเลย สิบปีก็ยังได้ครับแต่ว่าอาจจะต้องเซ็ตช่วงล่างไว้เนาะธรรมดาแค่ห้าปีนี่ก็คุ้มแล้วครับนะ หลอดไฟข้างหน้านี่มีอยู่สาม นะครับ ซี จี ไอ Motor เอ้า เรามีเบอร์ด้วยนี่นะครับ <laughs> มีเบอร์ครับเนี่ย นี่เลยพี่น้อง สนใจก็สอบถามตามนี้เลย ถามว่าสเปคผมมีเงินเท่าไหร่ดาวได้ไหมผ่อนได้ไหมนะครับ ดูตรงนี้เลยครับนะผมให้ไปแล้วอ่ะ เวลาหมดหมดเวลาพี่น้องสิบ สองนาทีเดี๋ยวจะเบื่อกันนะครับกับ Liugong เก้า ศูนย์ สาม ห้า F ZTS นะครับ อ่า ซี จี ไอ Motor จัดให้ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ